Official เลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็รอสิ
วันนี้รายการลอซี่เหรอ
อืมวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่
เอา โอ้ยลืมหาแป้งเลยเนี่ย
อืมวันนี้
วันนี้วันที่
สิบห้า
สิบห้าพฤศจิกายนหกสอง
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้เราอยู่บ้านจานอยู่ที่ location หลักในการทำหำหอม เช้านี้เราจะไป หาพี่กั้งก่อน
อืม
เราจะไปหาพี่ใหญ่ของเราในหำหอมก่อนไปเยี่ยมพี่กั้งก่อนนะครับเพราะว่า
อ่า
ได้มีโอกาสมาแล้วที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปหวัดดีพี่กั้งนิดนึงทักทาย ลูกพี่ใหญ่เราก่อน
ใช่
นะนั่นคือในทุนใหญ่ของหำหอมเลยนะครับ
เออ
แกลงทุนมารู้สึกว่าจะแบบสามร้อยกว่าล้านอ่ะ
อ่าใช่
ใหญ่เดี๋ยวเราจะส่งวิดีโอนี้ถึงพี่กั้ง
อ่า
และแกพี่กั้งยังไม่ต้องรีบโอนนะไอ้ที่เหลืออีกสองร้อยล้านอ่ะพี่เออนะยังไม่ต้องของเก่าไม่หมดเลยพี่
อ่า <laughs> ตอนนี้มีทั้งสองแล้วไหมพี่กั้ง
เออ เย็นเย็นพี่อย่าเพิ่งโอน นะ แล้วก็วันนี้เราจะมี จริงๆเรามาหลักครั้งนี้เนาะเราทริปนี้เรา จะกลับมาทำเพลงกับดนตรีเอาไปใส่หนังให้เสร็จนะครับเพิ่ง ก่อนกรุงเทพเราก็คุยกับทีมหนึ่งมาแล้ว เขากำลังเริ่มวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็น่าจะเรียบร้อย ส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะวาไรตี้นะครับที่ ตรงนั้นเขาเรียกอะไรเสิงสางเหรอ
อ่าหัวทำนบพี่
หัวทำนบ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องเข้ามาสองสามวันแล้วเขาจะตีหัวแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> วันนี้เป็นคิวของ ทีมพี่เป้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอยู่คุกกับพี่เป้อีกสักวันสองวัน นะครับเพื่อ ได้คุยกันเรื่องเพลงที่เอามาใส่ในหนังหรือเพลงที่เรา เอามาทำเป็นเพลงนะครับ เราก็อยากให้มันดีที่สุดด้วยเท่าข้อจำกัดที่เรามีของหำหอม ครับ
อ๋อต้องเร็ว
เออ เร็ว
และดี
ดีสำคัญคือ ไม่มีตังค์จ่าย
อ่าไม่มีตังใจ
เออนะครับอันนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ
เออ ถาม
<laughs> ใคร ใครทำงานกับหำหอมไม่เคยมีใครได้ตังค์นะครับทำทำไมอ่ะก็ไม่รู้
<laughs>
<laughs> นี่ยังไม่รู้เลยทำทำไมเนี่ย เออบ้านก็ไม่มีอยู่แล้วเนี่ย
เออ
เขาไล่ออกจากบ้านหมดแล้วตีมีบ้านไหม
อืม ไม่ไม่มีพี่
แล้วตีมีบ้านไหม
ติดพี่บานเหรอ
ไม่
เออไม่ไม่มีบ้าน
โรงเรียนเราเป็นไงบ้าง
ลาออกแล้ว
แล้ว ไอ้เหี้ย
นี่แหละครับสุดมาก หอมสุดจริงๆ เออ
สุดจะทน
สุดยอด
สุดโอ้ยสุดจะทนด้วย
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าทริปนี้ใครจะได้ขึ้นมานั่งข้างหลังเราคนหนึ่งเพราะว่า
นี่ครับนั่งตรงนี้
ทุกทริปเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้น้องคนหนึ่งได้ขึ้นมานั่งกับเราและอยู่กับเราจนจบทริปไม่จะอาจจะสามวันสี่วัน นะครับ
แต่ทริปเราไม่ได้แบบกินหรูอยู่หรู
อ่าไม่ไม่
ไม่ทริปเราคือตามอัธยาศัยเรานี่แหละ <laughs> ตามทุกๆยากๆเรานี่แหละ
ตาม ตามทุกตามยากเราเนี่ยแหละนะครับ แต่ก็ต้องรู้ว่าใครจะได้เรียนรู้ไปกับเราแต่ละครั้งเราจะให้แค่คนเดียว ให้สิทธิ์แค่หนึ่งคนเท่านั้น
ครับ
นะครับ เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ไปกับเราและคนที่มีแววเท่านั้นถึงจะได้ขึ้นมานั่งตรงนี้เราถึงจะเอาไปด้วย นะครับ ซึ่งน้องทุกคนในนี้มีแววหมดแหละครับ อยู่ที่ว่าใครจะได้ขึ้นก่อนขึ้นหลัง
ครับ
คนทุกคนเราคัดเข้ามาในหอมทุกคนมีแววหมด ทุกคนมีข้อดีนะครับ ทุกคนก็มีข้อเสีย ซึ่งเราก็จะพัฒนาข้อเสียนั้นให้ ทุกคนไม่เว้นแม้พวกพี่ๆก็มีข้อเสียนั่นแหละครับ เราก็มีข้อเสียเหมือนกัน
เราก็ต้องปรับจูนไปเรื่อย
เราก็ปรับเหมือนกัน แต่เรื่องเวลานี่เราคงปรับไม่ได้
ใช่
เพราะเราทำเยอะเกินบางทีมันอาจจะมีเลทมีอะไรบ้าง แต่พอสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเข้าที่แล้วครับ ตอนนี้จากเดิมเราเลทสามชั่วโมงเราก็เหลือเลทชั่วโมงหนึ่งแล้ว
เออ
<laughs>
ที่มันเลยเยอะไม่ใช่เลยนะ คือเราทำยี่เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเนาะ
เออครับ
มันเวลามันเวลาตื่นมันร่างกายมันมันไม่ไหว
เป็นคนอื่นคงตายไปแล้วล่ะครับ สองเดือนยังไม่นอนเลยเนี่ย <laughs> ก็เขาเรียกอะไรวันนี้เราจะไปลอซี่
ใช่
ลอซี่ เดี๋ยว เราจะไปดูซิว่าจะได้ซี่ที่ไหนวันนี้
เฮ้ยรอสิ
<laughs> ลอซี่อ๋อโอเคเอาไม่ใช่ไปไปซี่อ่ะ
เออรอสิ บอมันแมน
ก็หมายถึงว่าไปด้วยกันไหมอะไรไปซี่ไปซี่เธอก็ไปซี่อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้ว
เออมาดิ เออเออ เธอก็ไปสิ มาดูกันสิ
อ่าแล้วตีเข้าใจว่ายังไงเมื่อกี้
เออ เข้าใจแบบไปไปเที่ยวดูสิเออ
อ๋อโอเค
ป้าจะพาไปดูสิ
อ๋อโอเค
โอ๊ยพูดยากกว่าคำนี้ เครียด
รายการนี้แบบ ถินออกออกเสียงรายการนี้ให้หน่อย
ฮะ
ออกเสียงรายการนี้ให้หน่อย
เราจะไปสิ
เลาะซี่
อ๋อเราจะไปเลาะสิ
เฮ้ย ไม่ออกเสียงไง
เลาะสิ
เลาะซี่
เลาะ
ลอสซี่
เลาะสิ
เออเลาะซี่
โซโซ่อะโซโซ่อะ
เลาะซี่
เลาะสิ
เลาะซี่
เฮ้ยเฮียเอ้ย
ก็เลาะสิ
มันจะเสียรายการกูว่ะไม่เอาไม่เอา
เออดูแล้วมีแหงแน่นอนรายการนี้
เออเออ มันจะเสียรายการค่อยด้วยนี่
นี่เป็นรายการเขาเรียกอะไรเราทำมาไว้ไปไปดูนู่นดูนี่เนาะ
ใช่เว้ย
แล้วคือเราพอเราทำหนังนะครับเราเราต้องประสานงานเยอะมากจริงวันวันหนึ่งพี่ตีเขาก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยถ้างั้นกับพวกพี่เลาะเนาะเขาก็แบบอยากเห็นเบื้องหลังของเราจริงๆที่เราทำงานเพราะว่าการทำเบื้องหลังมันยากและมันเยอะจริงๆนะครับกว่าจะได้ของมาชิ้นหนึ่งเราต้องทำงานหนักมาก
ใช่ ใช่
มันคือมันมันก็เป็นหนังเรื่องนึงที่กว่าจะได้อะไรกว่าต้องประสานงานวางแผนเนาะ
เขาเรียกว่า อีก อีกมุมหนึ่งที่ที่คนไม่เคยเห็นสิ่งที่คุณเห็นมาห้านาทีสิบนาทีคุณว่าเฮ้ยงานนิดเดียวแต่คนมานั่งดูสิเนี่ยคือเบื้องหลัง
เออ เออ เออ
น้อยคนที่จะถ่าย
เรา เออเราก็เลยเราอยากให้เห็นวิธีว่าเอ้ยกว่ามันจะได้มาบางอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
น้อยคนที่จะทำ ใช่ ใช่
บางครั้งไปครั้งเดียวมันไม่ได้ของนะ
ใช่
ครับแค่ถกไอเดียกันนี้บางทีต้องถกกันแทบจะควักตากันสิบรอบอะ
ใช่
ถกเสร็จกว่าจะลงมือทำมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยปัญหาเยอะแยะหมดเลยเนาะ
ใช่
เราก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาด้วยนะระหว่างนี้เราก็คือเราเราชอบไปเจอคนอยู่แล้ว
เราเดินทางบ่อย
เดินทางตลอดเวลาเราเจอคนใหม่ทุกๆวัน
ที่เดินทางบ่อยใช่เลยนะ ไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านไม่อยู่
มีอะไรออกจากบ้าน
เออ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะคุย
เฮ้ยเจ้าบ่มีเมียเจ้าก็เจ้าคนโสด
อ่าเดี๋ยวเราจะเราจะคุยกับคนอื่นไปเรื่อยๆ
เออ
เราก็จะได้เรียนรู้อย่างใหม่ไปเรื่อยเมื่อวานเราไปกลางดงตอนนั้นเรายังไม่ได้อัดเสียดายมากเราไปคุยกับเขาเรียกอะไรนะเป็นโอท็อปหมู่บ้านนวัตกรรมใหม่
ใช่
เขาอยากให้เราไปทำหนังที่นั่น เป็นเมืองที่อยู่ในป่า แล้วเขากำลังทำสินค้าโอท็อปเขาก็อยากให้เราไปถ่ายทำที่นั่น แต่เรายัง ยัง mark ไว้ก่อนเพราะว่าสถานที่ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ ถ้าชุมชนไหนนะครับที่ เขาเรียกอะไรมีสินค้าอยากจะโปรโมท ท้องถิ่นอย่างเงี้ย ก็ติดต่อเข้ามาเหมือนที่คนอื่น <coughs> เนอะเหมือนที่คนอื่นเขาทำอะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดู location แล้วก็จะไปคุยกับผู้นำชุมชนก่อน ว่าเอ๊ะมันมันเข้ากับ กับเขาเรียกอะไรมันสอดคล้องกับแนวหนังเราหรือเปล่าสิ่งที่เราอยากได้อยากสื่อสาร แล้วชุมชนเขาพร้อมจะช่วยเราหรือเปล่าเราจะเพราะว่าการทำพวกนี้ หนังของหำหอมอะครับต้องบอกว่า เราคือยูทูบเบอร์ที่มันมากกว่ายูทูบเบอร์ครับ มันยูทูบเบอร์ฮอลลีวูดป่ะ
ใช่พี่
<laughs> คือ คือหนังต้องอลังนะครับ เออแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะ
ครับ
แต่เราชอบความอลังความความอะไรความอลังยิ่งใหญ่ขององค์ประกอบ
ยิ่งใหญ่ ครับ
แต่ถามว่าเราตัดออกมาได้ดีฮอลลีวูดไหมก็ไม่หรอกเราไม่ใช่ฮอลลีวูดเนาะ
เพราะว่า
เราก็ยูทูบเบอร์แต่ แต่เราต้องอลังด้วยด้วยชุมชนด้วยด้วยอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นี่คือแนวหำหอมเพราะฉะนั้น คอยดูครับว่าหนังหำหอมแต่ละอย่างต้องต้องอลังก่อนต้องบ้าก่อน เพราะเราแนวบ้า
อ่า
<laughs> หนังเราคือ romantic comedy และบ้า บ้านี่คือ บ้าในเชิงของ ของบทละครนะครับเชิงของอารมณ์เรื่องสื่อสาร และในเชิงขององค์ประกอบหรือฉากเนี่ยเราเราต้องการความใหญ่ เดี๋ยวค่อยดูว่าภาคแรกเราทำอะไรเราเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ตัดมันก็ดูเดี๋ยวก็รู้เอง แล้วค่อยดูอีกแปดภาคของเรานะครับ เออ ผมผมเชื่อว่ากว่าจะจบเก้าภาคผมคงมีติดคุกไปครึ่งกองอ่ะ
อ่า
<laughs> เรือจะติดทั้งกองอ่ะก็ต้องประกันกันตัวมันว่าเล่นอ่ะคอยดูแล้วกัน
อืม
เออเดี๋ยวเราซื้ออะไรไปฝากพี่เอกดีนะ
พี่กัง
เออเดี๋ยวหาซื้อผลไม้ดีกว่าดีสุดแล้ว
โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดินทางต่อเดี๋ยวแบตกล้องจะหมดถ่ายเยอะวันนี้
เออ